ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง ควายนะครับเด้อ ก็มีพี่มีน้องผู้ใดอยากได้ ก็มาเบิ่งเอานะครับว่าคือเป็นตื่นเต้นสิพี่น้องครับเป็นตื่นเต้นเป็นจังไดล่ะพี่น้องเฮา โอ้มันเป็นอะไรเลย <laughs> มันเป็นเว้าบ่ออกนะพี่น้องครับเอาจังซี่เอาจังซี่มาเฮามารู้จักกับเจ้าของคนก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเสียงเรียงนามนะครับ
จิกจ้า
จิกเนาะ
จิกจิก
เฮาอยู่บ้าน ไหนครับ
บ้านวังทอง
ครับตำบล
ตำบลห้วยเตย
อำเภอ
กุดลังจ้า
ครับจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ
สารคามเฮานี่ล่ะ
เอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
0611
0611
238
238
113
113เนาะครับเนาะถือแท้ตัวเบอร์นี่
แม่นจ้าถืออยู่
ถ้าเทีย มีพี่มีน้องอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นบ่สามารถที่สิมาเบิ่งโตได้เฮามีไลน์มีหยังบ่ครับ
ไล่ก็มีอยู่จ้า
เบอร์ใดเนาะเบอร์ไลน์เบอร์นี้บ่
บ่ไล่บ่แม่นเบอร์
เป็นหยังครับเป็น ID บ่
ID
ID หยังครับ จำได้บ่
จื้อบ่ได้จังบอกเทื่อนึงก็ได้
เดี๋ยวผมลงให้ก็ได้เนาะ
จ้าลงให้เทื่อนึง
มื้อนี้มีมาเปิดแบงค์ให้พี่น้อง2ตัวเนาะครับเนาะ
แม่น
2ตัวตัวนี้เป็นลูกสาวของดาวเหนือเนาะ
ลูกดาวเหนือ
ครับเป็นลูกดาวเหนือพี่น้องครับไอ้ควายนี่เอกสารครบเด้อครับเด้อแต่ว่า
ครบ
เดี๋ยวผมเสียวให้เบิ้งที่หลังนะครับเดี๋ยวผมเสียวถือไปให้เบิ้งที่หลัง เพราะว่า สิว่าเนี่ย ควายมันตื่นนะพี่น้องควายน้อยตัวนั้นสนเข้าไม่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นี่เป็นลูกดาวเหนือเด้อตัวน้อยนี่แล้วก็ตัวใหญ่นี่เป็นลูกเพชรอิสานนะครับเป็นหลานดาวซีพี ตัวใหญ่นี่เป็นดาวซีพี ตัวน้อยนี่เป็นหลานเพชรอุดรนะครับเป็นลูกดาวเหนือเข้าไปเบิ่งรายละเอียดควายกันบัดนี้ เอกสารเป็นครบนะครับ ตัวนี้เป็นลูกดาวเหนือเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นลูกดาวเหนือ โอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่งรายละเอียดควายบัดนี้ความสูงก็อยู่ประมาณ115นี่เนาะประมาณเนาะ ครับประมาณ115นะพี่น้องครับควายก็ตามใบมันก็6
115
เดือนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นหัวตะสนเข้าเด้อนี่อันนี้เฮาแยกแม่มันออกแล้วเฮาแท่งดังเอาเนาะครับนี่
แม่น
โอ้เป็นตัวแม่พี่น้องเฮาป๊อดลูกสาวดาวเหนือข้อใหญ่แห้งครับพี่น้องครับพุ่นน่ะเบิ่งถ่ายเขาก่อนพุ่นน่ะ เบิ่งถ่ายเขานะครับโอ้ตันจืดเลยพี่น้อง อู้แน่นอนแน่นอน อัตลักษณ์ครบเนาะครับเนาะ
ครบ
ตา หน่อยตาแต้มบ่ออกมันแนวเฮาว่างหันฉีดน้ำเลยพี่น้องเด้อฉีดน้ำล้างขี้ตม
มันถือน้ำอาบน้ำให้มัน
ครับตาก็บ่ออกปานใดนะแต่ว่าอ่องข้อนี่โพดแล้วพี่น้องครับอ่องข้อ สองอ่องเนาะแก้มจ้ำข้อสองอ่อง แล้วก็ ลำคอใหญ่เป็นควายหัวเบาดีครับโยกดีนะครับใส่ถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลังครบนะครับงาม งามเลยตัวนี้มันสนเข้าไหมหรอมันเป็นว่อนเป็นเสียกได้อพี่น้องเด้อมันสิอยู่ลักษณะนี้แหละนี่ แต่ว่าหัวเบาดีนะครับนี่หัวเบาดี ตำนี้ยังบ่มีนะครับเนาะ
บ่ค่ะบ่มี
ตำนี้ยังบ่มีจักแนวนะครับ โอ้แน่นอนพี่น้องเฮาพูดนะ งามเลยพี่น้องครับพูดนะหัวเบาหนาสวยเนาะครับเนาะเดี๋ยวผม
ยืนเที่ยงทีรีอยู่
เพิ่งพูด หัวโหนกหนาโหนกดีนะครับหนาสวย ขวัญดีนะครับขวัญมีขวัญเอกมงคลนะครับแล้วก็มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับนี่ โอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องเฮา พูดนะไหมยืนดีพี่น้องครับแต่ว่าเลี้ยงใหญ่ๆก็นี่โพดแล้ว ราคาเด้ครับราคาเด้
65,000จ้า
65,000เนาะ
แม่น
65,000ควายน้อยเอกสารครบพี่น้องครับผู้ใดอยากเอาไปต่อหากำไรหานี่ก็ แบ่งปันกันไปได้นี่แน่นอนแน่นอนโอ้ยตัวนี้ไหม ราคานี่เขาคุยกันได้ปะ
ได้ค่ะได้คุยกันได้นิดน้อย
ได้อยู่นะครับเนาะ คุยกันได้คุยกันได้นิดหน่อยนิดหน่อยโอ้ย
นิดน้อย
แน่นอนแน่นอนแน่นอนป๊อดเอิกแม่เนาะพี่น้องเฮา คุณไหมเอิกกว้างดีดิ เอิกกว้างดีนะครับเอิกกว้างดีไงตัวนี้เพิ่นเอิ้นไม่ยังก่อนนี่ยังย่อนๆอยู่หนังหมองเอิกมะพร้าวนะครับ
เออมะพร้าว
ยังย่อนๆอยู่พี่น้องคุณนะ สิไปได้อีกหลายนะครับนี่ควายน้อย อุ้ยควายเหยียบด้วยควายเหยียบควายเหยียบถอยมาถอยมา ออกมาเลยครับออกมาเลย แน่นอนแน่นอนเอาไปเบิ่งตัวนี้เฮาบาดนี่ เอามาเบิ่งตัวนี้บาดนี่พี่น้องครับ เอาตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
75,000จ้ะ
75,000เนาะ
75,000
75,000โอ้ราคานี่มื้อนี้ราคามินิมินิเด้อพี่น้องเด้อย่อมเย้าย่อมเย้า 75,000 75,000ตัวนี้เป็นลูกเพชรอีสานเนาะ
ราคาเบาๆ เพชรอีสาน
เพชรอีสานเป็นหลานดาวซีพีพี่น้องครับอายุอยู่ในใบก็อยู่14 เดือนเนาะครับเนาะ
จ้ะ
14 เดือนความสูงตัวนี้อยู่125ประมาณเนาะ
จ้ะ
ประมาณ125นะครับแต่ว่ากระดูกแข้งขานี่โพดแล้วพี่น้องเฮาเบิ่งเอิกเขา อัตลักษณ์นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อ2อ่องข้อ3อ่องนะครับข้อแตกโบแล้วก็เบิ่งเอิกเขาพี่น้องเฮา โอ้พี่น้องพูดนะแข้งขาใหญ่นะครับเล็บดี เล็บดีเล็บน้อยกอดดีทั้งสองตัวเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสีเบิ้งทั้งสองตัวเลยนะครับ เนี่ยเล็บน้อยกอดดีตัวนี้หางดีครับตัวนี้ หางเป็นพุ่มเลยจับเลือกเลยตัวนี้ โอ้แน่นอนแน่นอนพูดนะ เนื้อหนังดีนะครับเนาะ เป็นเนื้อหนังดีครับเลย ขวัญกะตกสวงนะครับเบิ้งไข่เขาก่อน อู้ไข่ของหน้าตัดพี่น้องเฮาพูดนะ ไข่ของหน้าตัดนะครับ ขวัญตกสวงขวัญหาบเงินหาบทองมี ฝันสองทางมีเนาะ
แม่น
โอ้แน่นอนตัวนี้เป็นควายดังใหญ่เนาะปากใหญ่กินเจียงนี่ตัวนี้เนาะ
แม่นปากไงกินเก่ง
กินเจียงเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
กินดี
โอ้เนื้อหนังแม่พี่น้องเฮาเป็นสีชมพูเลยนะครับเป็นสีชมพูเลย ได้การได้การได้การ75,000ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ได้อยู่ค่ะเว้าอยู่เว้าได้อยู่
ได้อยู่เนาะ อ๋อได้ พอได้อยู่เนาะครับเนาะ
เว้าได้เว้าได้
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน เอาพี่น้อง มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดก็ พี่น้องก็จังผู้อยู่ไกลมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับสำหรับผู้ที่อยู่ไกลก็โทรมาสอบถามต่อรองราคานะครับ คุยอหย่างละรายละเอียดกัน
ละเอียด
ชัดเจนก็จังมีการส่งการหยังนะครับพี่น้องเรียบดี เครื่องสองตัวนี่ นมบ่ตำนี้เฮาบ่มีจักตัวนี่เนาะ
เรียบบักไงตีนบักไง
ตีนเป็นไงเรียบเป็นไงตำนี้เฮาบ่มีนะครับเนาะ
บัวค่ะบ่
บ่มีตำนี้เนาะนมสีชมพูเลยพี่น้องครับสีหัว โอ้ตัวนี้เนื้อหนังแน่นอนหาเลย ตัวนี้ข้อนี่โพดแล้วลูกดาวเหนือนี่โพดแล้ว เอาพี่น้องมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องก็จังโทรมาสอบถามโทรมาคุยราคาเด้อพี่น้องเด้อกับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สำนีสักก้อนพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ